สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้วีเจใหม่รายงานตัวแล้วนะครับพร้อมที่จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวสารแวดวงการเพลงกันครับกับรายการ NewsBeat จังหวะจี๊ดจี๊ดจี๊ดของคนฟังเพลง แล้ววันนี้นะครับใหม่มีอะไรมาอัปเดตกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มด้วยซิงเกิลใหม่เปิดตัวอัลบั้มจาก Stam เกิร์ลกรุ๊ปสาวสวย Candy Mafia กับซิงเกิลใหม่ My Boy ฉีกลุคสาวหวานกันแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวกับน้ำหวาน KPN และพบกับข่าวจี๊ดๆแบบนี้ได้ในช่วง Beat Up มาเริ่มต้นนะครับกันด้วยซิงเกิลแรกนะฮะที่นำมาฝากสำหรับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับเป็นอัลบั้มใหม่ล่าสุดเลยนะฮะที่ชื่อว่า Sci-Fi นั่นเองกับพี่สแตมอภิวัฒน์นะครับซึ่งงานนี้ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่าให้ตายสิพับผ่านั่นเองนะครับแล้วก็เพลงนี้นะฮะเป็นดนตรีแนวจังหวะสนุกๆนะครับแล้วก็ยังมีความโดดเด่นนะฮะที่ได้ใช้กีตาร์โปร่งนะฮะเป็นกีตาร์ตัวโปรดนะครับมาผสมผสานกับแนวฮิปฮอปด้วยส่วนเนื้อหาเพลงนี้นะครับพี่สแตมยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าได้ไอเดียจริงๆนะครับมาจากเพื่อนสนิทของเขานั่นเองนะครับที่มีเนื้อหาความรักนะฮะที่ย้อนแย้งกับชีวิตจริงที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับอย่างเช่นถ้าเราไปรักใครเนี่ยเขาก็ไม่รักเราส่วนคนที่เราไม่รักนะฮะก็กลับมารักเราซะงั้นครับและงานนี้นะครับพี่สแตมยังได้มีการร่วมงานนะครับกับซินดี้ซุยด้วยแล้วก็พี่ก๊อฟวง Fucking Hero นั่นเองนะครับซึ่งเนื้อหาของเพลงนี้ใครที่ได้ฟังไปแล้วนะครับก็คงจะคิดเหมือนกันนะครับว่ามีแนวแปลกๆแล้วก็แหวกแนวด้วยนั่นเองครับแต่ยังคงมีความสไตล์กวนๆนะฮะจากพี่สแตมอีกด้วยจะกวนขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เอาอีกแล้วสินะ เราอีกแล้วสินะ ไปรักตัวเขาชอบตัวเขาแต่เขามองเราเป็นแค่ขยะ แล้วมันตลกมา พอใครสักคนเข้ามา มารักแต่เราชอบแต่เราเราก็ดันไม่ชอบเขาว่ะ รับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้ายเพียงแค่ฉันเฝ้ารอแต่คนที่ใช่ไม่เคยตั้งใจให้ใครต้องมาเจ็บช้ำ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉัน พอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีอะ กาสเกิดขึ้นพร้อมกัน โอ้ สักที เรื่องมันก็เป็นซะอย่างนี้ เหมือนรองเท้ามีอยู่มากมายนัก แต่พอจะซื้อถ้าไม่รวมก็ครับ เหมือนคนไม่มีช้อนจะกินอาหารแต่ทั้งบ้านมันก็มีแต่ซอสพับพาสิปัตติโททำไมมันเป็นอย่างนี้สิ่งที่ฝันไม่ใช่สิ่งที่มีที่มีแม้ดีแสนดีแต่มันแทนกันไม่ได้ หรือฉันต้องรอจนวันสุดท้ายฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน โอ้ สักที พาสิปะโทปะโทสิพาพาพาสิปะโทปะโทสิพาพาสิปะโทปะโทสิพาพาพาสิปะโทปะโทสิพาพา ให้ตายสิพาพา ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉัน พอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่ว่ากี่ทีที่ฉันรักใครก็มักจะโดนทำร้ายเขาทุ่มเทแทบตายฉันดันไม่อยากจะได้มา ความรักเหมือนที่บอกมันเข้าเข้าออกออกคงไม่พร้อมกัน โอ้ สักที
มาต่อกันที่ซิงเกิลต่อไปเลยละกันนะครับมาเอาใจสำหรับหนุ่มๆกันบ้างนะฮะที่ขี้เหงาแล้วก็แอบเศร้ากันนะครับเพราะว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับเป็นซิงเกิลจากสาวๆวง Candy Mafia นะครับที่ก็บอกนะครับว่ามีทั้งความเหงาแล้วก็ความเศร้านะครับและเขายังกระซิบออกมาอีกด้วยนะครับว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับเป็นมิวสิกวิดีโอสำหรับทุกคนเลยด้วยครับและเพลงนี้นะครับสาวๆวง Candy Mafia ก็ยังได้ทีม produce นะฮะจากประเทศเกาหลีเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการทำมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับซึ่งเพลงนี้จะเหงาขนาดไหนและก็เศร้าขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ My Boy จาก Candy Mafia ครับ
และฉันต้องรออีกนานเท่าไร และใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไหร Oh, yeah. ฉั ก็เหมือนอลิสที่หลงในเมืองสับสน ต้องการใครสักคนคุ้มครองใจ เมื่อมีอันตรายก็ไม่ต้องกลัวใครก็จะมา คอยทำร้าย อยู่คนเดียวมันช่างเงียบเหงา มองดูคนอื่นเขา มีคู่กันจนฉันทนไม่ได้ โอ้ความรักหน้าตาอย่างไร พอจะมีใครตอบคำถามฉันได้ไหม และฉันต้องรออีกนานเท่าไหร และใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไหร
ใจมันมีแต่คำถาม มีแต่ความเหงาคนรักของเรา อยู่ที่ไหน
คนที่เขาจะไม่ทิ้งกัน และจะไม่ทำให้ฉันร้องไห้
คนที่ฉันเป็นเจ้าของ เขาเป็นของฉันไม่ใช่ของใคร ที่ไหน Where is my boy?
I just wanna meet you. I just wanna love you. Tell me where are you? Yeah.
ฉันก็เหมือนเจ้าหญิงที่รอเจ้าชายมาหา ต้องการมีคนรักเหมือนเขาบ้าง ได้แต่รอต่อไป ไม่รู้เมื่อไรเจ้าชายถึงจะมา ปรากฏกายอยากมีความทรงจำที่ดี ได้มีคู่กับเขา แม้ไม่เท่าในฝันก็ยอมได้ ไม่ต้องดีเลิศเลอกว่าใคร แค่เป็นผู้ชายธรรมดาที่รักฉัน
และฉันต้องรออีกนานเท่าไหร และใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไหร
ใจมันมีแต่คำถาม มีแต่ความเหงาคนรักของเรา อยู่ที่ไหน
คนที่เขาจะไม่ทิ้งกัน และจะไม่ทำให้ฉันร้องไห้
คนที่ฉันเป็นเจ้าของ เขาเป็นของฉันไม่ใช่ของใคร ที่ไหน Where is my boy?
ความอบอุ่นที่เห็นตรงหน้า และความสุขที่มันดูแล้วมีค่า ฉันทำได้แค่มอง ไม่เคยได้ครอบครองสักทีส่องกระจกก็เห็นแค่ฉันที่อยู่ตรงนี้ คนข้างๆไม่มี หรือต้องหลับฝันถึงได้เจอ และฉันต้องรออีกนานเท่าไหร และใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไหร
ใจมันมีแต่คำถาม มีแต่ความเหงาคนรักของเรา อยู่ที่ไหน
คนที่เขาจะไม่ทิ้งกัน และจะไม่ทำให้ฉันร้องไห้
คนที่ฉันเป็นเจ้าของ เขาเป็นของฉันไม่ใช่ของใคร ที่ไหน Where is my boy?
ความอบอุ่นที่เห็นตรงหน้า และความสุขที่มันดูแล้วมีค่า ฉันทำได้ แค่มองไม่เคยได้ครอบครองสักที ส่องกระจกก็เห็นแค่ฉันที่อยู่ตรงนี้ คนข้างๆไม่มี หรือต้องหลับฝันถึงได้เจอ เขาไปอยู่ไหน และฉันต้องรออีกนานเท่าไหร แต่ใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไหร ใจมันมีแต่คำถามมีแต่ความเหงาคนรักของเรา อยู่ที่ไหน คนที่เขาจะไม่ทิ้งกันและจะไม่ทำให้ฉันร้องไห้ คนที่ฉันเป็นเจ้าของเขาเป็นของฉันไม่ใช่ของใคร ที่ไหน Where is my boy? I just wanna meet you. I just wanna love you. Tell me where are you? Someone that love me too. I just wanna meet you. I just wanna love you. Tell me where are you? Oh baby, who are you?
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับใครที่ได้ดูแล้วเนี่ยก็คงจะเหงาแล้วก็คงจะเศร้ากันทั่วประเทศเลยด้วยใช่ไหมครับและก็คงจะคิดเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเขามีการร้องที่เปลี่ยนแนวสไตล์นะฮะหลังจากที่เขานั้นมีการได้ปล่อยซิงเกิลออกมาในช่วงแรกๆนะฮะกับแนวน่ารักสดใสนะครับแต่เพลงนี้เนี่ยเป็นสไตล์ที่จะต้องใช้อารมณ์นะฮะในการเค้นออกมาเนี่ยแล้วก็ใช้เสียงนะครับที่ใช้ในระดับสูงมากๆรวมไปถึงนะครับซิงเกิลนี้ก็เป็นซิงเกิลนะครับที่มีกลิ่นอายของ Asian Pop ด้วยนะฮะแล้วก็แนวดนตรีนะครับเป็นแนวอิเล็กทรอนิกส์นะฮะที่มีสไตล์ของ R&B อีกด้วยเอาเป็นว่านะฮะคุณผู้ชมครับใครที่ได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะฮะก็คงจะซึ้งกันตามๆเลยใช่ไหมครับ มาต่อกันที่ซิงเกิลต่อไปเลยละกันนะครับซึ่งซิงเกิลนี้เราจะพาคุณผู้ชมครับมาอัปเดตกันกับแชมป์ KPN ปีล่าสุดนะครับอย่างน้ำหวาน KPN นะฮะซึ่งงานนี้ครับเขาได้มีการเปลี่ยนลุคแล้วก็เปลี่ยนแนวกันเลยนะฮะหลังจากที่เรานั้นได้เห็นสาวหวานๆนะฮะบนเวทีและงานนี้นะครับเขาได้เปลี่ยนมาเป็นแมวเหมียวสุดเซ็กซี่เลยด้วยครับและซิงเกิลนี้นะฮะยังเป็นซิงเกิลเปิดตัวนะฮะในซิงเกิลแรกของเธอด้วยแล้วก็ซิงเกิลนี้นะฮะชื่อว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวนั่นเองครับเพลงนี้ครับยังได้มีความพิเศษนะฮะเพราะว่าได้มีการร่วมงานนะฮะกับพี่บูบูซึ่งเป็นหวานใจนะฮะของพี่ตุ๊กกี้อีกด้วยนะครับที่จะมาร้องท่อนแรปนั่นเองครับซึ่งเพลงนี้นะฮะจะเซ็กซี่นะครับแล้วก็จะแดนซ์กันมันขนาดไหนนะครับวันนี้เรานำมาฝากกันด้วยนะครับสำหรับมิวสิกวิดีโอของน้ำหวาน KPN กับเพลงสุดติ่งกระดิ่งแมวครับ
สุดติงกระดิ่งแมว อันที่จริงเป็นหญิงเรียบร้อยแม้นั้นคอยบอกให้ระวังอย่าวิ่งแต่ว่าเธอมาทำฉันฟินก็เธอน่ากินนี่นา ฉันรักจริงไม่ทำวุ่นวายไม่ขี้อายไม่มัวมันนั่งทำติงไม่เล่นตัวรักใคร love จริง Oh darling I love you มาเข้ามาอย่าชักช้า ไม่ต้องกลัวมีกัดนะ อยู่ด้วยกันจะลันลาอะไรอะระวังกาไม่ต้องเซ็นสัญญารักนะรักจริง สุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะก็รักฉันมันปิ๊งปิ๊งฉันมันสุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะรักฉันมันสุดสวิงฉันมันสุดติ่งกระดิ่งแมว วิบวับวาวหัวใจมันวาวเห็นหน้าเธอได้เจอแล้วใจมันวาวอยากขอจองให้เธอได้ลองทั้งเผ็ดทั้งแสบทั้งร้อนอยากจะลองก็เชิญเข้ามามาเข้ามาอย่าชักช้า ไม่ต้องกลัวมีกัดนะ อยู่ด้วยกันจะลันลาอะไรอะระวังกาไม่ต้องเซ็นสัญญารักนะรักจริง สุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะก็รักฉันมันปิ๊งปิ๊งฉันมันสุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะรักฉันมันสุดสวิงฉันมันสุดติ่งกระดิ่งแม่
ยอมรับว่ามันก็จริงอะแล้วไอ้คำว่าสุดติ่งอะมันคือติ่งไหนอะ ตัวน้องเองมันก็สุดติ่งถ้าน้องเป็นแมวไม่ใช่เสือไม่ใช่สิงอะเป็นติ่งพี่ไหมอะ
สุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะก็รักฉันมันปิ๊งปิ๊งฉันมันสุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะรักฉันมันสุดสวิงฉันมันสุดติ่งกระดิ่งแม่สุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะก็รักฉันมันปิ๊งปิ๊งฉันมันสุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะสุดติ่งกระดิ่งนะคะรักฉันมันสุดสวิงฉันมันสุดติ่งกระดิ่งแม่ถ้าเธอไม่รักฉันจริงฉันขอเป็นติ่งฉันรักกันนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาอัปเดตกันกับชาร์ตเพลงไทยสุดฮิตจี๊ดจี๊ดจี๊ดโดนใจที่รายการ NewsBeat ของเราได้มีการรวบรวมมาอัปเดตกันได้ดูกันด้วยนะครับว่า 5 ซิงเกิลนะฮะที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้มีเพลงอะไรกันบ้างติดตามกันได้ครับในช่วงนี้กับช่วง Beat Hit Top 5 Beat Hit Number 5 สัปดาห์นี้อยู่ในอันดับที่ 5 ครับ กับเพลงขอจากโลโมโซนิก
ไม่อยากจะถามว่าเราจะเหมือนเดิมได้ไหมแค่อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้นฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ
Beat Hit Number 4 ขึ้นมาอันดับ 4 แล้วนะฮะกับเพลงกาลเวลาจากกันนภัทรครับ
วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุก
Beat Hit Number 3 คงไม่ทันจากสงกรานต์นะครับที่ตกลงมาจากอันดับ 2 ในสัปดาห์ที่แล้วครับ Beat Hit Number 2 ตกมาอยู่ในอันดับที่ 2 แล้วนะฮะที่ครองแชมป์กันมาอย่างยาวนานนะครับในเพลงไม่ต่างกันจาก 25 Hours
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกันกับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส
Beat Hit Number 1 New Entry แบบมาแรงมากๆครับกับสแตมอภิวัตในเพลงให้ตายสิพับผ่า
ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิด พร้อมกัน โอ้ สักที
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวสารวงการเพลงกันนะฮะก็คงจะถูกอกถูกใจกันไม่น้อยใช่ไหมครับและใครที่พลาดนะฮะสำหรับในช่วงไหนไปนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันจันทร์ช่วง 11 นาฬิกานะครับก็จะมีช่วงรีลันด้วย ส่วนใครที่อยากจะติดตามชมรายการของเรานะครับก็สามารถติดตามกันได้ทุกๆวันอาทิตย์นะฮะช่วงเวลา 11 นาฬิกาทางช่อง The Living Show นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับใหม่แล้วนะฮะคงต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ